อืม ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ เอ่อ เมื่อวานลงตื่นสายแล้วค่ะ ก็เลยเอามาให้ดูแค่นี้ค่ะ สวัสดีจ้า เรามาเก็บผักที่เราพูดถึงกัน ไม่รู้จักชื่อจริงๆนะคะ ขอบอก ตื่นสายแล้วค่ะ ก็เลยเอามาให้ดูแค่นี้ค่ะ อ่ะ นี่ดอกของเขาค่ะ สวัสดีนะคะ อ่ะ นี่ดอกของเขาค่ะ สวัสดีนะคะ ตื่นสายแล้วค่ะ ก็เลยเอามาให้ดูแค่นี้ค่ะ สวัสดีจ้า เรามาเก็บผักที่เราพูดถึงกัน ไม่รู้จักชื่อจริงๆนะคะ ขอบอก เขาเรียกอะไรอ่ะ ดอก ผล และก็ยอด อยู่ในที่เดียวกัน อาจจะไม่สมบูรณ์มาก เนี่ย เขาเรียกอะไรอ่ะ ดอก ผล และก็ยอด อยู่ในที่เดียวกัน อาจจะไม่สมบูรณ์มาก เนี่ย นี่คือลูกของเขาที่สุกแล้วนะคะ สวัสดีจ้า เรามาเก็บผักที่เราพูดถึงกัน ไม่รู้จักชื่อจริงๆนะคะ ขอบอกแล้วเราจะพาทุกคนไปดูดอกและผลของเขานะคะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ดอก ผล และก็ยอด อยู่ในที่เดียวกัน อาจจะไม่สมบูรณ์มาก เนี่ย ตื่นสายแล้วค่ะ ก็เลยเอามาให้ดูแค่นี้ค่ะ ใครที่รู้จักชื่อบอกด้วยนะคะ ว่ามันคือต้นอะไร ไม่รู้จักชื่อจริงๆค่ะ เนี่ย ตอนนี้ลูกกำลังเล็กๆ สวัสดีจ้า เรามาเก็บผักที่เราพูดถึงกัน ไม่รู้จักชื่อจริงๆนะคะ ขอบอกยอดเยอะนะคะ ดอกเขาก็สวยค่ะ เนี่ย ด้านนี้ก็มีนะคะ แต่ช่วงนี้ดอกเขาจะร่วงหมด แล้วเราจะพาทุกคนไปดูดอกและผลของเขานะคะ สวัสดีจ้า เรามาเก็บผักที่เราพูดถึงกัน ไม่รู้จักชื่อจริงๆนะคะ ขอบอก แค่นี้แหละค่ะ อ่ะ นี่คือผลของเขานะคะ สวยไหมล่ะ แค่นี้แหละค่ะ อ่ะ นี่คือผลของเขานะคะ สวยไหมล่ะ อืม ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ เอ่อ เมื่อวานลงเขาเรียกอะไรอะ ดอก ผล และก็ยอด อยู่ในที่เดียวกัน อาจจะไม่สมบูรณ์มาก เนี่ย นี่คือ ลูกของเขาที่สุกแล้วนะคะ แล้วเราจะพาทุกคน ไปดู ดอกและผลของเขานะคะ แล้วนะคะ ดอกร่วงหมดแล้ว แต่ยอดงามๆก็มีนะคะ ให้มาดู ที่มันมีทั้ง เอ่อ แล้วเราจะพาทุกคน ไปดู ดอกและผลของเขานะคะ อ่ะ นี่ดอกของเขาค่ะ สวัสดีนะคะ อืม ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ เอ่อ เมื่อวานลง ตื่นสายแล้วค่ะ ก็เลยเอามาให้ดูแค่นี้ค่ะ ไหน นี่คือ ลูกของเขาที่สุกแล้วนะคะ แล้วนะคะ ดอกร่วงหมดแล้ว แต่ยอดงามๆก็มีนะคะ ให้มาดู ที่มันมีทั้ง เอ่อ ออก แต่ผักชนิดนี้อร่อยมาก นี่นะคะ ยอดของเขา แล้วแล้วนะคะ ดอกร่วงหมดแล้ว แต่ยอดงามๆก็มีนะคะ ให้มาดู ที่มันมีทั้ง เอ่อ ตื่นสายแล้วค่ะ ก็เลยเอามาให้ดูแค่นี้ค่ะ ยอดเยอะนะคะ ดอกเขาก็สวยค่ะ เนี่ย ด้านนี้ก็มีนะคะ แต่ช่วงนี้ ดอกเขาจะร่วงหมด ไปกันเลย เนี่ยจำได้มาแล้วนะคะ ดอกร่วงหมดแล้ว แต่ยอดงามๆก็มีนะคะ ให้มาดู ที่มันมีทั้ง เอ่อ แค่นี้แหละค่ะ อ่ะ นี่คือผลของเขานะคะ สวยไหมล่ะ นี่คือ ลูกของเขาที่สุกแล้วนะคะ สวัสดีจ้า เรามาเก็บผักที่เราพูดถึงกัน ไม่รู้จักชื่อจริงๆนะคะ ขอบอก นี่ดอกของเขาค่ะ สวัสดีนะคะ นี่ดอกของเขาค่ะ สวัสดีนะคะ แค่นี้แหละค่ะ อ่ะ นี่คือผลของเขานะคะ สวยไหมล่ะ นี่ดอกของเขาค่ะ สวัสดีนะคะ ยอดเยอะนะคะ ดอกเขาก็สวยค่ะ เนี่ยด้านนี้ก็มีนะคะ แต่ช่วงนี้ ดอกเขาจะร่วงหมดแล้วเราจะพาทุกคน ไปดู ดอกและผลของเขานะคะ ไหนนี่คือ ลูกของเขาที่สุกแล้วนะคะออก แต่ผักชนิดนี้อร่อยมาก นี่นะคะยอดของเขา แล้วเราจะพาทุกคน ไปดู ดอกและผลของเขานะคะ ยอดเยอะนะคะ ดอกเขาก็สวยค่ะเนี่ยด้านนี้ก็มีนะคะ แต่ช่วงนี้ ดอกเขาจะร่วงหมด ตื่นสายแล้วค่ะ ก็เลยเอามาให้ดูแค่นี้ค่ะ ไหน นี่คือ ลูกของเขาที่สุกแล้วนะคะ ตื่นสายแล้วค่ะ ก็เลยเอามาให้ดูแค่นี้ค่ะ ใครที่รู้จักชื่อ บอกด้วยนะคะว่ามันคือต้นอะไรไม่รู้จักชื่อจริงๆค่ะ เนี่ยตอนนี้ลูกกำลังเล็กๆแล้วเราจะพาทุกคน ไปดู ดอกและผลของเขานะคะ ใครที่รู้จักชื่อ บอกด้วยนะคะว่ามันคือต้นอะไรไม่รู้จักชื่อจริงๆค่ะ เนี่ยตอนนี้ลูกกำลังเล็กๆอ่ะ นี่ดอกของเขาค่ะ สวัสดีนะคะ แล้วนะคะดอกร่วงหมดแล้วแต่ยอดงามๆก็มีนะคะ ให้มาดู ที่มันมีทั้ง เอ่อ แล้วนะคะดอกร่วงหมดแล้วแต่ยอดงามๆก็มีนะคะ ให้มาดู ที่มันมีทั้ง เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ดอกผล และก็ยอด อยู่ในที่เดียวกันอาจจะไม่สมบูรณ์มาก เนี่ย นี่ดอกของเขาค่ะ สวัสดีนะคะ เขาเรียกอะไรอะ ดอกผล และก็ยอด อยู่ในที่เดียวกันอาจจะไม่สมบูรณ์มาก เนี่ย แต่ผักชนิดนี้อร่อยมาก นี่นะคะยอดของเขา แล้ว อืม ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ เอ่อเมื่อวานลง แต่ผักชนิดนี้อร่อยมาก นี่นะคะยอดของเขา และผลของเขาอะสวยงามก็เลยลงโพสต์ ทุกคนถามมาก็เลยพามาดูค่ะ นี่แหละค่ะ ยังไงใครรู้จักบอกด้วยนะคะ แค่นี้แหละค่ะ อ่ะ นี่คือผลของเขานะคะ สวยไหมล่ะ ผลของเขาอะสวยงามก็เลยลงโพสต์ ทุกคนถามมาก็เลยพามาดูค่ะ นี่แหละค่ะ ยังไงใครรู้จักบอกด้วยนะคะ ผลของเขาอะสวยงาม